เคยสงสัยกันไหม ทำไมเงิน 100 บาทเมื่อก่อน ซื้อของได้เยอะ แต่ตอนนี้ซื้ออะไรแทบไม่ได้แล้ว นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อ ง่ายที่สุดเลย เงินเฟ้อคือของแพงขึ้น เราซื้อของได้น้อยลง แม้เงินจะจำนวนเท่าเดิม ตัวอย่างชัดๆ เช่น น้ำขวดเดิมราคา 10 บาทวันนี้ อาจขึ้นเป็น 15 บาท นั่นแปลว่ามูลค่าเงินลดลง สาเหตุที่เงินเฟ้อเกิดขึ้นได้หลายแบบ เช่น วัตถุดิบราคาแพงขึ้น ทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น คนต้องการสินค้าเยอะจนของไม่พอ หรือรัฐบาลพิมพ์เงินออกมาเยอะเกินไป เงินเฟ้อไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป ถ้ามันเพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ถือว่าเป็นสัญญาณเศรษฐกิจกำลังโต แต่ถ้ามันพุ่งเร็วเกินไป คนมีเงินเก็บจะเจ็บหนัก เพราะมูลค่าเงินหายไปต่อหน้า สรุปง่ายๆเลยคือ เงินเฟ้อเท่ากับของแพงขึ้น เงินมีมูลค่าลดลง และนี่คือเหตุผลที่เราต้องวางแผนการเงินให้ดี ไม่งั้นเงินที่เก็บไว้อาจค่อยๆหายไป โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เคยไหม เวลามองท้องฟ้าแล้วสงสัยว่าดาวดวงนั้นยังอยู่เหมือนเดิมไหม คำตอบคือทุกครั้งที่เรามองดวงดาว เรากำลังมองเห็นอดีตของมันจริงๆ แสงเดินทางได้เร็วมาก ประมาณ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที แต่จักรวาลยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก ดาวส่วนใหญ่ที่เราเห็นอยู่ห่างออกไปหลายปีแสง และปีแสงคือระยะทางที่แสงเดินทางใน 1 ปี ถ้าดาวดวงหนึ่งอยู่ห่างจากเรา 500 ปีแสง หมายความว่าแสงที่เรามองเห็นในวันนี้ เดินทางมา 500 กว่าปีกว่าจะถึงตาเรา นั่นแปลว่าเราไม่ได้เห็นดาวในปัจจุบัน แต่เห็นดาวเมื่อ 500 ปีก่อน บางดวงห่างออกไปเป็นพันหรือเป็นหมื่นปีแสง บางทีดาวบางดวงที่เรากำลังมองในคืนนี้ อาจจะดับไปแล้ว ตั้งแต่สมัยยังไม่มีมนุษย์เกิดขึ้นด้วยซ้ำ ซึ่งนี่ทำให้การมองท้องฟ้าของเราเหมือนกับมอง time machine ในธรรมชาติ จักรวาลคืออดีตที่ถูกส่งมาถึงเราผ่านแสง และนั่นทำให้ทุกครั้งที่เรามองขึ้นไป เรากำลังเห็นภาพอดีตของจักรวาลทั้งหมดอยู่ตลอดเวลา ลองจินตนาการดู ถ้าวันหนึ่งทะเลทั้งโลกหายไป เหลือเพียงพื้นทะเลแห้งแตกระแหง โลกของเราจะเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง จนมนุษย์แทบจะอยู่ไม่ได้ อันดับแรก อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นทันที เพราะทะเลทำหน้าที่ดูดซับความร้อน และปรับสมดุลอุณหภูมิ ถ้าหากไม่มีทะเลอยู่แล้วก็ โลกจะร้อนขึ้นแบบบ้าคลั่ง กลางวันจะร้อนจัด กลางคืนจะเย็นเฉียบ เหมือนดาวเคราะห์ไร้ชีวิต ระบบนิเวศจะล่มสลายทันที แพลงก์ตอนที่สร้างออกซิเจนกว่า 50% ของโลกจะหายไป เกิดภาวะอากาศขาดออกซิเจนอย่างรวดเร็ว การหายใจของเราจะเริ่มลำบากขึ้นเรื่อยๆ ลมมรสุมจะหยุดทำงาน เพราะไม่มีความชื้นจากทะเล ทั่วโลกจะเข้าสู่ภาวะแห้งแล้ง ฝนหายไปหลายปี พืชผลตายเป็นวงกว้าง น้ำดื่มเริ่มหมด และความอดอยากจะลุกลาม เศรษฐกิจจะพังในระดับโลก การขนส่งทางเรือจะถูกหยุด ระบบการค้าโลกจะหยุดชะงัก ผู้คนหลายล้านคนที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งต้องอพยพเข้าสู่แผ่นดินใหญ่ ทำให้เกิดความขัดแย้ง แย่งชิงพื้นที่และทรัพยากร สุดท้ายโลกจะไม่ใช่บ้านของมนุษย์อีกต่อไป เพราะทะเลไม่ใช่แค่น้ำ แต่คือหัวใจของระบบหายใจทั้งโลก ทะเลที่เราเห็นว่ากว้างใหญ่ จริงๆ แล้วคือสิ่งที่ทำให้โลกยังคงเป็นดาวเคราะห์สีฟ้าที่มนุษย์อยู่ได้ ถ้าทะเลหายไป โลกก็หายใจไม่ได้เช่นกัน คุณเคยสงสัยไหมว่าถ้าโลกหมุนเร็วขึ้นเป็น2 เท่า ชีวิตเราจะเป็นยังไง อย่างแรกเลย 1 วันจะสั้นลงจาก 24 ชั่วโมง เหลือแค่ 12 ชั่วโมง พระอาทิตย์ขึ้นตกเร็วกว่าเดิม2 เท่า และมนุษย์บนโลกจะรู้สึกว่าเวลาหายไปครึ่งวันทุกวัน อย่างต่อมาการหมุนของโลกเร็วขึ้นทำให้แรงเหวี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ผลก็คือน้ำทะเลจะพุ่งไปกองที่เส้นศูนย์สูตรทำให้ระดับน้ำบริเวณนั้นสูงยิ่งขึ้น จนบางเมืองอาจถูกน้ำท่วมโดยตรง ส่วนบริเวณใกล้ขั้วโลกระดับน้ำจะลดลงต่ำ กลายเป็นทะเลลดแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ลมและพายุ เพราะการหมุนของโลกเร็วขึ้นทำให้พายุหมุนแรงกว่าเดิมหลายเท่า และอาจเกิดซุปเปอร์ไต้ฝุ่นที่จนมนุษย์อาจอยู่แทบไม่ได้ สุดท้ายระบบนาฬิกาชีวภาพของมนุษย์จะพัง เพราะร่างกายของเราถูกสร้างมาให้ทำงานตามวัน 24 ชั่วโมง และจะนอนไม่พอ ร่างกายจะรวน และสุขภาพทั่วโลกจะตกอยู่ในภาวะวิกฤต สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าโลกหมุนเร็วขึ้น2 เท่า มนุษย์อาจจะใช้ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไปไม่ได้ คุณอาจไม่เคยรู้ แต่มนุษย์เกือบหายไปจากโลกมาแล้วครั้งหนึ่ง ไม่ใช่จากสงคราม ไม่ใช่จากดาวตก แต่เกิดจากภูเขาไฟลูกเดียว บนเกาะสุมาตรา เมื่อราว 70,000 ปีก่อน ภูเขาไฟโทบาระเบิด พลังครั้งนั้นรุนแรงกว่าระเบิดปรมาณูรวมกันนับล้านลูก เถ้าภูเขาไฟพุ่งสูงขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ปกคลุมทั่วทั้งโลกในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ผลคือแสงอาทิตย์ส่องลงพื้นโลกแทบไม่ได้ อุณหภูมิลดลงอย่างเฉียบพลัน เกิดภาวะที่เรียกว่าฤดูหนาวของภูเขาไฟ ซึ่งกินระยะเวลายาวนานหลายปี พืชตายเป็นบริเวณกว้าง สัตว์จำนวนมากล้มตาย และมนุษย์ยุคโบราณต้องเอาตัวรอดในโลกที่แทบไม่มีอาหาร นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานว่าในช่วงนั้นมนุษย์อาจเหลืออยู่เพียง 1,000 ถึง 10,000 คนเท่านั้น น้อยพอๆกับหมู่บ้านหนึ่งในปัจจุบัน ลองคิดดู ถ้าคนในยุคนั้นไม่รอด เราและคุณและทุกคนที่รู้จักคงไม่เกิดขึ้นบนโลกนี้เลย เหตุการณ์โทบาจึงไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติ มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ยังมีอยู่จนถึงวันนี้ คุณรู้ไหมว่าชีวิตบนโลกใบนี้ไม่ได้รอดมาโดยง่ายเลย ตลอดกว่า 4,500 ล้านปีของโลก ชีวิตต้องเผชิญกับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ถึง 5 ครั้ง การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่หมายถึงช่วงเวลาที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่บนโลกหายไปเกินครึ่ง และทุกครั้งโลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย ครั้งแรกเมื่อ 444 ล้านปีก่อน ในยุคของออโดวิเชียน อุณหภูมิโลกลดลงอย่างรุนแรง มหาสมุทรกลายเป็นน้ำแข็ง สิ่งมีชีวิตกว่า 85% สูญพันธุ์ ครั้งที่ 2 ยุคดีโวเนียน สิ่งมีชีวิตในน้ำจำนวนมากตายเพราะขาดออกซิเจน การล่มสลายของระบบนิเวศใต้น้ำครั้งใหญ่ ครั้งที่ 3 คือยุคเพอร์เมียน นี่คือการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในยุคประวัติศาสตร์ สิ่งมีชีวิตบนโลกกว่า 96% หายไปเพราะภูเขาไฟระเบิดทั่วโลกปล่อยก๊าซพิษ และทำให้อุณหภูมิโลกร้อนจนแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเลย ครั้งที่ 4 คือยุคไทรแอสซิส เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเฉียบพลัน สัตว์ส่วนใหญ่ไม่สามารถปรับตัวได้ แต่สัตว์กลุ่มหนึ่งกลับรอด พวกมันคือไดโนเสาร์ ครั้งที่ 5 คือ ยุคครีเทเชียส อุกกาบาตขนาดยักษ์พุ่งชนโลก ฝุ่นหนาทึบปกคลุมชั้นบรรยากาศ แสงอาทิตย์ไม่อาจส่องถึงพื้นได้ และนั่นคือจุดจบของไดโนเสาร์ แต่ทุกครั้งที่โลกดับลง ชีวิตก็หาทางกลับมาใหม่ จากเถ้าถ่านของการสูญพันธุ์ เกิดเผ่าพันธุ์ใหม่ขึ้น รวมถึงมนุษย์ บางทีการสูญพันธุ์อาจไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของโลก คุณเคยไหม ฝันร้ายเรื่องเดิมซ้ำๆ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ว่าจะผ่านไปกี่คืน ความฝันนั้นก็ยังวนกลับมา เหมือนหนังที่ฉายซ้ำไม่รู้จบ จริงๆ แล้วฝันร้ายไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณบางอย่างจากจิตใต้สำนึกของเราเอง นักจิตวิทยาบอกว่า ฝันร้ายมักเกิดขึ้นเมื่อสมองพยายามจัดการกับความกลัวหรือความเครียด เช่น หากคุณเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้กลัวหรือเจ็บใจ และรู้สึกผิด สมองจะนำเรื่องนั้นกลับมาจำลองในความฝันเพื่อหาทางทำความเข้าใจมัน พูดง่ายๆ ก็คือ สมองของคุณกำลังซ้อมรับมือกับสิ่งที่ยังค้างคาใจคุณอยู่ และถ้าฝันร้ายนั้นยังกลับมาเรื่อยๆ มันอาจหมายความว่าคุณยังไม่ยอมปล่อยวาง หรือยังไม่เข้าใจความรู้สึกนั้นจริงๆ วิธีรับมือคือลองสังเกตว่าฝันนั้นเกี่ยวกับอะไร แล้วหันมาจัดการกับต้นเหตุในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่ในฝัน เพราะเมื่อเราเข้าใจตัวเองจริงๆ ฝันร้ายนั้นก็จะค่อยๆ หายไปเอง คุณเคยเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าไหม แล้วสงสัยไหมว่าทำไม ท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า ทั้งที่แสงจากดวงอาทิตย์จริงๆ ล้วนแล้วแต่เป็นสีขาว แต่ทำไมพอมาถึงตาเรา มันกลับกลายเป็นฟ้าไปได้ล่ะ คำตอบอยู่ที่ชั้นบรรยากาศของโลก เมื่อแสงอาทิตย์เดินทางผ่านอากาศ แสงจะกระทบกับโมเลกุลเล็กๆ เช่น ออกซิเจนและไนโตรเจน ในแสงสีขาวมีหลายสีผสมกัน แดง เขียว เหลือง น้ำเงิน แต่สีฟ้ามีความยาวคลื่นที่สั้นที่สุด มันเลยถูกกระจายไปทั่วท้องฟ้ามากกว่าสีอื่น เราจึงมองเห็นฟ้าเป็นสีฟ้าในเวลากลางวัน แต่พอตกเย็นลง แสงจากดวงอาทิตย์ต้องเดินทางผ่านอากาศไกลขึ้น แสงสีฟ้าถูกกระจายไปหมด เหลือแต่แสงสีแดงและส้ม นั่นแหละคือเหตุผลที่พระอาทิตย์ตกถึงสวยงามแบบนั้น ธรรมชาติเรียบง่าย แต่ซ่อนความมหัศจรรย์เอาไว้เสมอ เคยจินตนาการไหม ถ้าวันหนึ่งดวงอาทิตย์หายไปแค่ 24 ชั่วโมง โลกจะเกิดอะไรขึ้น ทันทีที่แสงจากดวงอาทิตย์หายไป โลกจะมืดสนิทภายใน 8 นาที เพราะนั่นคือเวลาที่แสงเดินทางจากดวงอาทิตย์มาถึงเรา อุณหภูมิทั่วโลกจะเริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว กลางวันจะกลายเป็นกลางคืน พืชจะหยุดสังเคราะห์แสง สัตว์บางชนิดจะเริ่มสับสน แต่ยังไม่ถึงขั้นโลกแช่แข็ง เพราะภายใน 24 ชั่วโมง พื้นผิวโลกและมหาสมุทรจะยังเก็บความร้อนไว้ได้อยู่ อย่างไรก็ตาม ดาวเคราะห์ทุกดวงรวมถึงโลกจะยังคงโคจรตามแรงโน้มถ่วงที่มีอยู่เดิม เพราะแรงโน้มถ่วงไม่ได้หายไปพร้อมกับแสง แต่ถ้าดวงอาทิตย์หายไปถาวร โลกจะค่อยๆลอยไปในอวกาศ กลายเป็นดาวเคราะห์น้ำแข็ง และสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ก็จะไม่รอด โชคดีที่นี่คือแค่จินตนาการ เพราะดวงอาทิตย์ของเราจะยังคงอยู่ตรงนั้น และจะส่องแสงไปอีกหลายพันปี